ครับก็ซีรีส์เรื่องนี้ชื่อว่าซีรีส์ร้านวงโคจรนะครับก็เราทํามาจากนิยายครับนิยายเรามีนิยายทั้งหมด3เล่มแต่ว่าของเราเป็นเล่มที่2ครับชื่อว่าร้านวงโคจรรีเวิร์สชิพมีครับผมก็ซีรีส์เรื่องนี้ก็จะพาทุกคนนะครับมารู้จักกับการันนะฮะพี่การันนะครับแล้วก็น้องเตียวคลื่นครับที่จะพาทุกคนไปสนุกสนานกับการตามติดไขปริศนาในนิมิตปริศนาในเรื่องครับว่าความรักของทั้งสองคนเนี้ย จะเอาชนะอุปสรรคต่างๆในเรื่องได้ยังไงบ้างทั้งนิมิตปริศนาการย้อนเวลาแล้วก็การคาตกรรมมาดูกันว่าใครจะเป็นคนร้ายในเรื่องนี้แล้วก็ความรักของเราสองคนจะเอาชนะปัญหาเ่านี้ยังไงบ้างครับผมองไรประดานใจที่ทำให้ต้องมาทำซีรีส์ดีๆมาจากอะไรครับครับผมก็มนในงประดานใจของเรากอา็อันดับแรกเลยก็เป็นเรื่องนี้ครับมันเป็นเลเยอร์เนาะที่เราอ่านเข้าไปก็เลเยอร์ของเรื่องนี้ก็เลเยอร์แรกที่เรารอยากทําเรื่องนี้ขึ้นมาครับเพราะเพราะว่า ความสนุกของเนื้อเรื่องครับว่าผู้เขียนเขาเขียนเขาเขียนเขาเขียนไว้ดีมากทั้งในการนําเสนอในเรื่องของการที่เป็นผู้หญิงรักผู้หญิงเนาะแต่ว่าเราไม่ได้อยากนําเสนอว่าว่าให้โบเรื่องของผู้หญิงผู้หญิงรักขนาดนั้นครับ <ๆ S 1> เราเราเรามองว่าซีรีส์เรื่องนี้มันคือซีรีส์ที่สนุกแล้วก็ตอบโจทย์ต่างๆครับแล้วก็การแล้วก็มีตัวหลักครับเป็นผู้หญิงกับผู้หญิงครับกับผู้หญิงที่อย่างนั้นเองมันคือซีรีส์ปกติเลยครับเพราะว่าเราอยากนําเสนอว่า ทุกคนนะครับเราเป็นเราเป็นมนุษย์เหมือนกันครับการที่เขาจะรักจะชอบหรือว่าจะชอบใครนั้นนะมันคือความชอบระหว่างบุคคลครับก็อยากให้ทีทคนทุกคนนะครับเป็นมนุษย์เท่ากันเนี่ยครับก,ก็เลยอยากจะนาเสนอเรื่องนี้ขึ้นมาด้วยครับซึ่งในเนื้อเรื่องครับก็จะพูดถึงเรื่องนี้ด้วยครับ ครับก็มุมมองของเรื่องนี้ครับก็อันดับแรกเลยก็อยากให้ทุกคนได้สนุกสนานนะครับไปกับเรื่องนี้ครับว่าเพราะว่าเรื่องนี้เรานําเสนอทั้งคดีสืบสวนสอบสวนนะครับนิมิตปริศนารวมถึง CG ที่เราตั้งใจทําในเรื่องนี้ด้วยครับก็เลยอยากให้ทุกคนคาดหวังให้ทุกคนสนุกสนานไปกับเรื่องนี้ด้วยครับแล้วก็ได้พบความน่ารักของน้องๆทั้งสองคนด้วยครับอ่ะแล้วคิดว่าทางทจมีมาามองเห็นว่าอุปสรรคในการทําซีรีส์ของเรื่องยิงๆเนี่ยค่ะมีอะไร ที่แบบเป็นเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับอุปสรรคต่ตางๆอุปสรรคถ้าเป็นอุปสรรคเนีครับก็จริงๆแล้วอย่างอยกที่ที่แชมป์บอกก็คือว่าด้วยความที่เรื่องของเราเนี่ยมันมันเป็นมันเป็นช่องของความเป็นเกิร์ลเลิฟก็จริงแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องมันจะมีความเนข้มข้นของความเป็นหนึ่งคือมันจะเป็นเรื่องของวงการแพทย์ด้วย <ๆ S> 2คือเราจะมีเรื่องของเรื่องของการสืบสวนสอบสวนด้วยอะไรเงี้ยแล้วพอมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการซ์ที่มีการ ย้อนเวลามันก็จะมีความซับซ้อนของการการพูดถึงเรื่องทามมิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับความความยากของมันก็คือว่าพอเราทาซีรีส์ที่เกี่ยวกับเรื่องของการแพทย์เนี่ยมันก็จะรู้สึกว่าณณณตอนนี้แล้วกันเรารู้สึกว่าการที่เราจะพรีเซนต์ความเป็นวงการแพทย์ก็อยากให้มีความถูกต้องของการแพทย์รวมไปถึงความสมจริงที่สามารถทําได้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พอเป็นสืบสวนสอบสวนเองก็อยากให้มีความเข้มข้นของตัว,ต,วตัวเรื่องเ<ะ> <oi> ช่นเดียวกันมันก็เลย แล้วยิ่งพอเรามีการถ่ายทำที่เกี่ยวกับเรื่องช่วงเวลาการย้อนเวลาอย่างเงี้ยคการคอนติเนียการที่ทําให้เรื่องราวมันสมูทหรือว่าติดต่อกันมันก็มันก็มีความยากขึ้นของทีมงานแล้รู้สึกว่ามันก็มันไม่เชิงเปดูภสษคแต่มันเป็นความท้าทายที่มันสนุกมากกว่าอะไรเงี้ยพอเป็นซีรีส์อะครับมันแตกต่างจงยากจิญาน ถามว่าแตกต่างไหมมันก็จะมีความแตกต่างในเวของว่าพอมันเป็นนิยายเนี่ยแฟนนิยายแน่นอนเขาก็จะมีภาพที่เห็นว่าเราอ่านนิยายปุ๊บเนี่ยเราจะมีภาพแบบไหนแต่พอมาเป็นซีรีส์พอมาเป็นภาพของการเป็นไลฟ์แอชชัช่นเ<ช>นียครับมันก็จะมีความแตกต่างขึ้นมาในเวของที่ว่าเราทํายังไงให้ภาพนั้นมันเกิดขึ้นได้จริงแล้วก็แน่นอนว่าเนื้อเรื่องมันก็มีการปรับเปลี่ยนบ้างเล็กน้อยเพื่อที่จะทําให้มันมีความเข้มข้นขึ้นมันมีความ สมเหตุสมผลมากขึ้นรวมไปถึงมีความสนุกขึ้นในแง่ของการเป็น live action น,<ร>นมนก็จะมีความแตกต่างกันนิดหนึ่งกักสแสดงทำเรื่องอะรการแสดงไหมครการการ c a ส t แสดงคือด้วยความที่ตั้งแต่แรกที่ที่เราคุยกัน<ช>เรารู้สึกว่านักสแสดงเป็นพาร์ทสำคัญพาร์ทแรกเลยที่ที่เรามองหลังจากที่มีการคัดเรื่องมาก็ทางเราเปิด c a s i n g ด้วยกันหลายรอบพอสมวรครับก็คือพ้นหาตั้งแต่ ทุกคนให้ทุกคนส่งเข้ามาครับคันเลือกรอบแรกแล้วก็คันเลือรอบที่สองก็จะมีการเวิร์กช็อปเวิร์กช็อปเดี่ยวในการแสดงเดี่ยวครับผมแล้วก็คันที่สามก็จะเป็นเวิร์กช็อปในการเข้าคู่กันครับ mm hmm. ว่าเคมีของใครแต่ละคนเป็นยังไงบ้างครับแล้วก็สุดท้ายทั้งสองผ่าน <c oughs> ด่านต่างๆครับ <c oughs> จนมาถึงวันนี้เป็นน้อง <c oughs> นาฏกับน้องิชาครับส่วนหนึ่งก็คือว่าอพออย่างที่บอกว่าพอเรามีการทาซีรีส์มาจากนิยายเนี่ยครับแน่นอนว่าแฟนนิยายเขาก็จะมีภาพ พี่กาลันเป็นแบบไหนเกียวขึ้นเป็นแบบไหนอย่างเงี้ยครับเราก็จะพยายามเฟ้นหาว่าถ้าคนเนี้ยเขาจบกดพี่กาลันนอกจากการที่แสดงดีแล้ว acting ได้แล้วเนี่ยลุคของเขาเขาจะเป็นสิ่งที่แฟนคลับคาดหวังหรือเปล่าม,มันจะจะมองว่าเอ๊ะคนนี้พี่กาลันเท่จงเลยคน,นนี้น้องเกียวขึ้นน่ารักจังเลยอะไรเงี้ยจะเป็นส่วนหนึ่งในการพิจารณาด้วยเช่นกันแล้วพอเปิดตัววเป็นไงครับก็ ตรงเป๊ะตมทเดียวต้องการเสียงตอารักบอกว่าเหมือนเดินออกมาจากนิยายเลยโอ้รู้สึกครับดีใจมากครับการแสดงว่าดีเป็นได้ไงคะาบเรื่องนี้ะก็จริงๆแล้วถือว่าเป็นผลงานการแสดงที่เป็นการรับบทนําเรื่องแรกเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้ประกอบอาชีพเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็เป็นคอนเทนต์เ e a เตอร์นะคะความคาดหวังในเรื่องนี้ก็คือ อ,อยากจะให้คนเห็นเราในมุมมองใหม่ๆใ,ในบทบาทใหม่ๆแล้วก็อีกอย่างนึงก็คืออยากจะฝากการแสดงที่ดีให้กับแฟนแแฟนิยายแล้วก็แฟนๆหนัง Girls' l o v แล้วก็สื่อส,ส,สวนสบส่วนให้ได้รับชมผลงานที่ดีค่ะค่ะ <c oughs> ก็จริงๆของหนูก็ในฐานะนักแสดงคนหนึง่งตอนที่ได้รับบทเรื่องนี้หนูก็ ถ้าในเชิงของการแสดงค่ะหนูก็คาดหวังว่าเราจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยจริงๆบทเกี่ยวขึ้นนะคะสำหรับหนูหนรู้สึกก็มันเป็นบทที่ค่อนข้างหนักแล้วก็ท้าทายมากอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันมีคือในเรื่องนี้มันทั้งแบบแอคชั่นดรามา่าโรแมนติกแฟนตาซีคือมันเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เกี่ยวขึ้นนอกจากจะเป็นเอ็กเตอร์แล้วก็ยังเป็นนักร้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหนูก็เลยรู้สึกว่ามันเหมือนเปิดโอกาสให้หนูได้พัฒนาสกิลในหลายๆ,ๆด้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แต่ถ้าในเชิงของผลงานอะไรเงี้ยหนูก็ อยากให้ทุกคนเปิดใจค่ะลองเปิดใจรับชมผลงานของพวกเรานะคะพวกเราก็ตั้งใจมากๆแล้วก็อยากให้ดูแล้วก็ได้รับอะไรกลับไปค่ะไม่ว่าแบบความสนุกความสุขหรือว่าอินสไพร์เรชันในการใช้ชีวิตอะไรเงะะี้ยค่ะมากดดันบางไหมคะพอเริ่มไปเื่เอซีรีส์อีกตัวซีรีส์ก็ดังมากเช่นเดียวกันคือจริงๆแล้วอพอพูดถึงเราจวกขึ้นมาว่าเป็นซีรีรส์ Girls u r v e แต่ว่าจริงๆแล้ว เขาหลายๆกรมเรื่องของเราอะค่ะมันจะมีความหนักไปที่ดราม่าการหาฆาตรกรตัวจริงการย้อนเวลาความเป็นหมอการย้อนกลับไปแก้ไขอดีตและผลกระทบที่ตามมาจากการแก้ไขอดีตแล้วก็จะมีเรื่องของเขาเรียกว่าวิบากกรรมที่เกิดขึ้นมากมาย <c oughs> ถ,ถ้าเกิดว่าอยู่ในทีเซอร์มันอาจจะมีแบบรถชนแขนขาดโดดตึกมีพอปืนเจาะหัวอะไรอย่างเงี้ย <c oughs> ซึ่งความจริงแล้วหนูรู้สึกว่าแบบ คือเหมือนผ่านการเกือบตายมาหลายครั้งอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องแต่คือสิ่งที่หนูรู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นความความสาคัญคือสิ่งเนี้ยมันจะทําให้เราทําให้คนดูแล้วก็ทําให้เราเห็นภาพเลยว่าคนสองคนน่ะมันสามารถรักกันได้แค่ไหนมันคือเรื่องของการที่แบบว่าผู้หญิงสองคนเนี้ยจะรักกันได้แค่ไหนจนยอมตายแทนกันได้แค่ไหนจนยอมที่จะแบบต่อสู้กับอุปสรรคมากแค่ไหนเพื่อที่จะได้รักกันในตอนจบอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยรู้สึกว่าการเรื่องการที่เราได้รับบทนําเรื่องเนี้ย การที่เราสนใจที่จะมาเล่นเรื่องนี้มันเป็นสิ่งที่ตอบตอบแวลูที่หนูอยากจะมีส่วนร่วมในการผลักดันด้วยก็คือมันจะมีความคิดที่ว่าความรักของผู้หญิงกับผู้หญิงอ่ะมันจะมีความคิดเขาเรียกว่าอะไรค่านิยมเก่าๆที่เขาจะคิดว่าความรักของผู้หญิงกับผู้หญิงมันไม่ยั่งยืนหรอกยังไงเดี๋ยวสุดท้ายก็จะต้องไปแต่งงานกับผู้ชายอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่าเรื่องนี้มันจะตอบแวลูเรื่องนี้หมายถึงว่ามันจะช่วยให้มันจะช่วยตอบแวลูเข้าใจใช่ไหมคะคือมันจะช่วยให้เราหนู่าได้มีส่วนร่วมในการผลักดันว่าเนี่ย ความรักของผู้หญิงกับผู้หญิงอะมันจริงจังไม่แพ้ความรักของผู้หญิงกับผู้ชายคือจริงอย่างที่พีน่นะะันบอกค่ะเหมือนตัวละครของกาลันกับเกียวคืนนะคะมันมีแบ็กกราวของครอบครัวที่ค่อนข้างแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลย คืออย่างการันนะคะพี่การันเขาจะครอบครัวเขาก็คือจะเป็นคุณแม่กับนี้ซึ่งเป็นครอบครัวที่โอเพนอยู่แล้วเรื่องแบบความรักผู้หญิงกับผู้หญิงอะไรเงี้ยแต่ในทางกับกันคือครอบครัวของเกียวขึ้นคือคุณพ่อจะไม่ได้โอเพนเรื่องนี้เลยอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เลยเป็นสิ่งที่เหมือนเราก็ต้องต่อสู้เรื่องนี้ด้วยนอกจากแบบวิบากกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยใช่ซึ่งมันก็ทําให้ค่ดขัะซึ่งมันก็จะทําให้เห็นว่าจริงๆแล้วความหมายถึงว่าครอบครัวที่สมบูรณ์มันไม่ได้จาเป็นต้องมีพ่อแม่ลูกอะไรอย่างเงี้ค่ะ ประทับได้เลยเพียพูดได้หรือเปล่าพูดได้ไม่รู้อจริงๆมีหลายฉากเลยต้องบอกว่ามีหลายฉากเลยที่สุดท้ายจริงๆแล้วแต่แต่ถ้าได้เห็นตรงกันคือประทับใจในฉากจบของเรื่องใช่ซึ่งหมายถึงว่าตอนที่เราได้เราได้ถ่ายไปแล้วแต่ว่ามันมีความรู้สึกว่ามันเกิดสำหรับหนูรู้สึกว่ามันมีเมจิกโมเมนต์เกิดขึ้นที่ทำให้เราเหมือนเข้าใจตัวละครนี้จริงๆเลยว่าว่าเวลาที่เราอยากจะ แต่งงานพูดไปแล้วพูดไปแล้วเลยพูดไปแล้วพูดไปแล้วเลยตำแหน่งซมบอยเลยอยากจะเบอร์ไปเลยโอเคเอาเป็นว่าฉากจบของเรื่องนี้คะคะก็คือประทับใจเขามันทําให้หนูรู้สึกว่าโอเคเวลาที่คนเขารักกันจริงๆอ่ะคนที่อยู่ตรงหน้าเขาว่ามันไม่สําคัญเลยว่าเราไม่ได้คิดในหัวเลยว่าคนที่อยู่ตรงหน้าเราเขาเป็นเพศอะไรเราแค่ สิ่งที่อยู่ในหัวเรามีแค่เราอยากจะใช้ชีวิตอยู่กับคนนี้เป็นตลอดชีวิตอะไรประมาณนีน้มันเป็นเมจิกโมเมนต์เป็นแบบเป,เป็นความประทับใจที่ทำให้หนูรู้สึกว่าอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เองกับการที่แบบจะได้รักใครสักคนอะไรแช่คืจ่จริงซีนซีนแต่งงานพูดไปแล้วพูดไปแล้วพูดไปแล้วคือจริงจริงซีนแต่งงานนะคะมันเป็นซีนที่เหมือน <c oughs> หนูรู้สึกว่าแบบเกลี้ยวขึ้นกับกาลานันนวนแบบมีชีวิตแบบจริงจริงอะไรเงี้ยในตอนที่ถ่ายเพราะว่าแบบ เหมือนภาพมันพอมันเป็นซีนจบอะค่ะเหมือนภาพแฟลชแบ็กต่างๆเมมโมรีทุกอย่างที่แบบเกี่ยวขึ้นเจอมาพี่กาลันเจอมามันแบบมันเอ่อล้นออกมาแบบหมดเลยอะไรเงี้ยใช่ก็เลยรู้สึกก็แบบประทับใจซีนนี้มากๆช่ติดตามฝากดูจนถึงตอนจบด้วยนะแม้ว่าทุกคนจะได้รู้สปอยบไปแล้วขอถามผู้จัดอน่างเป็นตัวแทนที่ได้เห็นคู่นี้ก่อนถ่าเลยคือเคมีเป็นยังไงบ้างก็ต้องบอกเลยว่าเราเราก็แคสมาหลายรอบเนาะคะแล้วก็คู่นี้ก็ ถือว่าโดดได้ออกมาเลยค่ะในในการแคสนลยครับเพราะเราเห็นเขาเราเราเห็นเขายืนอยู่ด้วยกันนะครับก็น่ารักละประมาณนึงแต่พอเราเห็นในเขาเข้าคู่เข้าบทกันครับพี่นัทก็จะมองพิชาด้วยสายตาที่ก็อนท่าอบอุ่นพิชาก็จะมองพี่นัทในสายตาที่บอกว่าเฮ้ยคนนี้มันมันคือพี่การันที่จะปกป้องเราได้นี่ครับซึ่งความรู้สึกเนี้ยมันออกมาตั้งแต่ในตอนที่เราแคสติ้งแล้วใช่ครับก็ <c oughs> แน่นอนว่าตอนตอนแคสติง้งทุกทุกทีมก็จะมีเขาเรียกว่าอ,อะไรเป็นรีเฟอเรนซ์ของตัวละครที่เราตั้งใจใช่ไหมครับแล้วพอเราได้เจอตัวจริงคือคือแน่นอนว่าพอเรารู้ว่าคาแรคเตอร์ของกาลันเป็นยังไงกเกลื้อนเป็นยังไงแต่พอเรามาเจอนักแสดงจริงๆที่เราเราเป็นหาเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันจะมีเรียกว่าเป็นเคมีบางอย่างหรือเป็นตัวตนของเขาบางอย่างที่ที่เขาสื่อสารออกมาด้วยตัวเอง ให้ให้รู้สึกว่าคนนี้เขาดูเป็นกาลันจริงเลยคนนี้เขาดูเป็นเกลยวขึ้นจริงเลยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าพอพอพอ,พอสุดท้ายแล้วอ่ะกา์ที่ให้เขามารับบทสองบทนี้ก็ถือว่ารู้สึกว่าเหมาะกับเขามากที่สุดแล้วขอบคุณค่ะความพิเศษของซีรีส์วันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นค่ะวันนี้ก็อย่างที่แฟนๆอ่านในนิยายกันมาครับก็พี่กาลันก็คือแบบจะเป็น บ้านไฮโซมากใช่วันนี้ก็วันนี้ก็เขาแล้วก็ในในนี้ยายก็เขียนว่าเป็นรถแอสตันมาตินจริงๆใช่เราก็อยากให้คงคอนเซปต์ของนิยายไว้วันนี้เราก็แฟนๆก็คาดหวังคาดหวังว่าจะเห็นพี่กัลลังขับรถแอสตันมาตินหรือเปล่าอวันนี้ก็อิบได้นํารถแอสตันมาตินมาเข้าฉากด้วยครับแล้วก็จะมีฉากกุ๊กกิ๊กของน้องๆจุ๊จุ๊บอะไรกันอยู่ในรถด้วยครับจะเป็นจุ๊บแรกในชีวิตเลยก็คือยังไม่เคยจุ๊บใครเลยก็จะมาจุ๊บกันอีก ค่ะตอนใหม่จะได้ดูกันเมื่อไหร่คะก็สำหรับเรื่องนี้ก็รอชมกันปลายปีนี้ครับก็ทางช่องทางก็เดี๋ยวเราจะประกาศให้ทีนขออุ้มไว้ก่อนฮาโฟมนักแสดงเปแสดงฝาเลยค่ะเรื่องมีค่ะค่ะก็ฝากซีรีส์ร้านน้โคจรด้วยนะคะ Reverse with me ค่ะก็พวกเราแล้วก็ทีมงานตั้งใจกันมากๆเลยค่ะก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะก็ ไว้ในอ้อมใจหรือคนด้วยคะ่ะน่าจะได้ดูกันภายในปีนี้เช่นกันค่ะก็คือในฐานะนักแสดงที่ได้เราได้ถ่ายทํากันไปเกินพึ่งเ,งเรื่องแล้วนะคะดังนั้นเราพอจะรู้แล้วแหละว,ว่าว่าผลงานที่เราได้ร่วมกันปั้นขึ้นมาเนี่ยมันมีความแบบมันมีความพิเศษแน่นอนในด้านโปรดักชันในความอาร์ตในความแบบความถนัดในการเล่าเรื่องของพุ่มกับที่ที่อาจจะแบบมีรสชาติที่แตกต่างไปจากซีรีส์เกิร์ลเอที่ทุกคนอาจจะเคยได้เห็นนะคะดังนั้น ถ้าใครสนใจซีรีส์แนวเนี่ยแฟนตาซีมีความเป็นหมอมีการย้อนเวลามีดราม,มา่าระทึกขวัญแล้วก็มีความตักกตะกิกนะคะก็อย่าลืมฝากติดตามร้านวงโครจรหรือว่า Reverse with me the series ด้วยนะคะ,อะขอบคุณค่ะ